เออบ่แม่นกันจริงๆ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสาวต๊อกอิสานบ้านนาจ้ะพี่น้องจ้า พามาเลาะทุ่งนาจ้ามื้อนี้เก็บผักจ้ะ เก็บผักดางขมหรือผักสะเดาดิน พี่น้องด่างงามงาม อ่อนๆนี่ <laughs> สิเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อกี้นี่เก็บได้บักหลาย ได้หลายกว่านี้ซ้ำพี่น้อง สาวต๊อกเก็บค่ะ สาวต๊อกว่ามันงามงามเพิ่นว่าเก็บเอา เก็บเอาแบบนี้ไหม นี่ไหม ดอกแบบนี้ ต้นแบบนี้ เพิ่นเข้าใจว่าเป็นผักขิส้ม สาวต๊อกเข้าใจว่าเป็นผักขิส้ม สาวต๊อกเก็บบักหลายหนึ่งเมื่อกี้นี่ แต่ว่าผักขิส้มหรือว่าผักสะเดาดินเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะพี่น้อง แต่อันเนี้ยสาวต๊อกเก็บลักษณะนี้เมื่อกี้นี่ สาวต๊อกมั่นใจขนาดว่ามันงาม เพิ่นว่าเพิ่นงาม เพิ่นออกใหม่มันงาม ต้นอกโลกอยู่ ไปเก็บไปเก็บมาแล้วแม่นบ่นอเพิ่นว่า บ่แม่นซ้ำพี่น้องจ๋า เทถิ่มแล้ว อยากอายขนาดเมื่อกี้นี่มั่นใจขนาดเก็บเอา เก็บเอา บัดใดบ่แม่น เพิ่นว่าแม่นหวา มันงามเพิ่นว่า สาวต๊อกคิดว่า บัดเก็บไปเก็บมา เอ้า มันคือมีสองแบบเพิ่นว่า แม่นอยู่ดอกจ้ะ เพิ่นว่าประสบการณ์เพิ่นเคยเก็บเพิ่นว่า บัดใดเก็บผักบ่แม่นผักกิน เก็บแบบนี้ ไปแกงใส่ปลา แกงใส่ปลาแห้งแซ่บแซ่บพี่น้อง คือกันตัวล่ะ ตอนแรกมาผัดผักอันนี้บ่หลายเด้ล่ะ มีแต่ผักโตนๆ ยอดโตนๆ นี่ แบบนี้หลาย บ่ค่อยมีผักอันนี้เด้เมื่อกี้นี่ เก็บเอาซั่น โอ้ย อยากอายผู้เจ้าของเด้ มั่นใจขนาดเด้เพิ่น งามเพิ่นว่า อันนี้แม่นอยู่บ่ บ่แม่นเด้เนาะพี่จิมเนาะ
แม่น
บ่แม่น นี่แบบนี้ค่ะ บ่แม่น นี่ค่ะ เห็นบ่ ด่างเพิ่น อันนี้เป็นต้น
เป็นต้น
เป็นต้น ลักษณะของหัน ของเพิ่นนี่เป็นต้น อันนี้ค่ะ แต่อันนี้ค่ะ เป็นแบบ เป็นด่าง เป็นด่างแตกบ่เหมือนกัน เห็นบ่ ลักษณะ แต่เมื่อกี้นี่เก็บเอา อันนี้มั่นใจขนาดอยากอายเด้ว่ะ <laughs> อยากอายเลย จิ้มเอา จิ้มเอา งามขนาดเลยเพิ่นว่า โอ้ย บัดใดบ่แม่นตัว ผักกินบ่ได้ ดูจากอันนี้เพิ่นนี่ จากด่างเพิ่นนี่บ่เหมือนกัน อันนี้เป็นต้น อันนี้เป็นแตกด่าง อยากอายเด้ เก็บหลายขนาดนี้ได้เมื่อกี้นี่ เกือบได้พอแกงพุ่นละพี่น้องจ๋า ถ้าบ่ทักก็แม่นได้เก็บหมดหั่นนะ <laughs> <laughs> มั่นใจหลาย มันงามเพิ่นว่าผักเพิ่นงามเพิ่นว่าเก็บจิ้มเอาว่าซั่นว่า บ่ได้บ่แม่นซ้ำ แม่นเบิดเด้นะพี่จิ๊บเนาะนี่
แม่นจ้ะ
เป็นด่างลักษณะแบบนี้จ้ะพี่น้อง แต่เมื่อกี้นี่ลกไปไหนรูปบ่ลกแบบนี้ ลกต้นแบบนี้ ซึ่งที่มันเป็นหญ้า มันบ่แม่นผักกินได้ ผักกินได้ผัดบ่เอา ลงมาก็งามเลยเนาะ ก้าวแรกก็โอ้ยผักขี้ส้มงามขนาดเพิ่นว่ะ เก็บสันตัว เก็บไปเก็บมาบ่แม่นตัวนี้ <laughs> ทุกอย่างผิดพลาดกันได้ ดีแต่ยังบ่ทันได้กินแต่ว่า ทดลองยำนั่นละเมื่อกี้นี่ มีความรู้สึกว่ามันบ่ขมบ่ฝาด อันถ้าเป็นอันนี้จะขม ผักอันนี้จะขม ขมๆเผ็ดๆ โอ้ยงามขนาดที่มันแจมเพิ่นเกิดอยู่นำกัน แยกแยะบ่ออกละ แต่ว่าก็งามขนาดเลย ว่ากันบ่แล้วนะพี่จิ๊บ อยากหัวพระเจ้าของ <laughs> อยากอายเด้พี่น้องจ๋า เก็บผักว่ะผักขี้ส้มมันงามผลเว้าแล้วก็เว้าอีกอยู่เด้อ อยากอายพระเจ้าของเด้มั่นใจขนาด มันงาม ไปจนตูนเพิ่นน่ะ เสียมเอาบัดนี้เอาเลยพี่น้อง เก็บง่าย สะบัดดินออกแบบนี้นะ ใส่ เพิ่นน้ำหมอกนี่เพิ่นหนาว2-3มื้อพี่น้องจ๋า พันพ่อแม่นพี่น้องหนาวอยู่บ่บ้านสาวตกหนาวไว้เด้อจ้ะ มีความรู้สึกว่า3มื้อแล้วหนาว มีลมวอยๆอยู่จ้ะ นครพนม ได้ใส่เสื้อกันหนาวไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ออกขุดสวนแต่เช้า ต้องใส่เสื้อกันหนาว เสียงลม ลมพัดวอยๆแล้ว เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว2-3มื้อแล้วจ้ะ บ้านไผหนาวก็ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยเด้อจ้า บ้านสาวตกหนาวแล้ว ด่าง ด่างยังสวยเลย เลือกเอาได้นี่พี่น้องจ๋า เลือกเอา เพราะว่ามีผักที่แบบว่าสาวต๊อกเว้าหั่นแหละ ประสานผสมนำ นี่งามขนาดนี้ เดี๋ยวก็จะได้เก็บอีกแล้วนี่ เป็นช่อเป็นช่ออยู่นี่ นี่ เบิ่งเด้อ สาวต๊อกสิเก็บให้เบิ่ง เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้นี่ จะมาเทียบกัน ใบเพิ่นก็สิใหญ่กว่า แล้วเพิ่นก็ออกต้นๆ เมื่อกี้นี่เก็บได้บักหลายหนึ่ง โอ้ยว่ะ อายผู้เจ้าของขนาดเลย บอกพี่จิ๊บ มันงามวะ เพิ่นว่าเก็บเอาโลดว่ะ บัดเอามาเบิ่งนะ เอ้า <laughs> บ่แม่นตัวนี่ หัวซักเกือบตาย หัวซักจนน้ำตาแตกออกหมดแล้วเมื่อกี้นี่ หัวขวัญตัวเจ้าของ ย่างเบิ่งหลายหม่องบ่ เผื่อมีงามกว่านี้ เก็บหลายเลยเสียดายเบ้อ งามก็เก็บอะ
ฮะ
งามก็เก็บเอาอีกเนาะ แต่กำลังงาม อ่อนกำลังงาม ในตลาดเพิ่นก็ขาย 20 บาทน้อยเดียว สาวต๊อกเห็น ผักเกิดธรรมชาติ ปีหนึ่งเราได้กินเทื่อหนึ่งได้นี่พี่น้องจ๋า ครั้งหนึ่งได้กินปีละหนึ่งครั้งได้นี่ ถ้าบ่แม่นฤดูนี้ก็บ่ออกได้นี่ สิไปปลูกก็บ่ออกได้พี่น้องจ๋า ปลูกกินคือแบบผักทั่วไปก็บ่ได้เด้นี่ พี่น้องจ๋า สาวต๊อกกลับมาแล้วนี่ หน่อไม้ หักเอาหม่องละแหนงสองแหนงพี่น้องจ๋า พอได้แกงเด้อจ้ะ โอ้ ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งพอได้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้โห แหนงเพิ่นจ้ะ หักเอาหม่องละสี่ห้าแหนงก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ หน่อไม้นี่ แหนงเล็กแหนงน้อยเพิ่นนี่จ้ะ ได้แกงนึ่งอยู่จ้ะ โอ้ย พอได้กินอยู่นะ ดีกว่าเฮาบ่ได้ไปหานะพี่น้องเนาะ หาก็พอได้อยู่ นี่ผักดางขมสาวต๊อก ผักขี้ส้มสาวต๊อกอ่อนๆ งามๆ พี่น้องจ๋า บักหลายนึง ตาออนซอนเลยพี่น้อง ยามเก็บของพ่อพุ่นน่ะ แกงใส่ปลา เอาไว้กินกับป่นปลา ลวกกินกับป่นปลาเด้อนี่พี่น้องเด้อ แต่สาวต๊อกจะทำเมนูเพิ่นกินเด้อ มื้อใหม่ก่อนเด้อจ้ะ มื้อนี้ยังบ่ได้ทำนั่นแหละ สาวต๊อกสิลวกใส่ตู้เย็นไว้ สาวต๊อกสิทำเมนูอันนี้ นี่แกงหน่อไม้มื้อนี้ หน่อไม้ก็หลายเด้อจ้ะ โอ้ย กำบักใหญ่พี้ ส่ำนี้ก็พอกินแล้ว ส่ำนี้ก็พอกินพอแกงอะ ได้ถ้วยบักใหญ่เลย สิแกงใส่ปลาดุกน้อยสาวต๊อกหั่นแหละจ้ะ พี่น้องจ๋า ออนซอนหมากเผ็ดเด้อจ้ะ นี่ พี่น้องเบิ่งนี่ หมากเผ็ดฮอตเขียวนี่ ยังแก่บ่ได้เต็มที่ได้นี่พี่น้อง เม็ดบักใหญ่ สาวต๊อกสิเอามาใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เป็นลูกโดดจ้ะ 4 เม็ดนี่ก็ โอ้ หลายเติบด้วยนี่พุ่นน่ะ กำลังออก กำลังเป็นหมากเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ นี่ กำลังสิเป็นหมาก เม็ดส่ำนิ้วโป้มือพี่น้อง ส่ำนิ้วโป้มือสาวต๊อกว่ะ ยังบ่ได้แก่เต็มที่ได้นี่เนาะ นี่ สายพันธุ์ที่สาวต๊อกปลูก เป็นพริกเก็บเขียว พริกฮอต เพิ่นเรียกฮอต ฮอตเม็ดใหญ่เม็ดเขียว เม็ดยาวยาว พุ้นน่ะ สามข้อนิ้วมือสาวต๊อกพุ้น สามสี่ข้อพุ้นแหละ สี่ข้อพุ้นแหละเนาะพี่น้องเนาะพุ้น ว้าว ออนซอน เบิ่งเด้อ บัดยามเป็นหมาก สิได้เก็บ อันนี้หมากงามเพิ่น อันนี้ หมากแรกหมากงามเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง อย่างงาม เม็ดอย่างใหญ่ ยาวอีกจ้ะ อันนี้สาวต๊อกเก็บเอา มาใส่แกงหน่อไม้ ใส่แจ่วได้เลยพี่น้องจ้ะ ป่นแจ่วได้เลยจ้ะ เก็บได้เลย สาวต๊อกเห็นหลายละ สาวต๊อกภูมิใจแล้วนี่ หนึ่งในนี่ น่าจะประมาณกลางเดือนมกรา สาวต๊อกจั่งสิเก็บขายได้จ้ะ เอาเนาะจ้ะ คลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจสาวต๊อกอีสานบ้านนานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แล้วพบพ้อคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า